ข้อักนสองพ่าสิทธิเงินเกิดเมื่อ,อวันที่15พฤษภาคม2496ที่จังหวัรลบบดรีเป็นบุตรชายคนสุดท้องของนุ่ปชษณดและพุทธยาชูดีค่ะจึเริ่มมีพี่สาวคนเดียวคือป้าแอลเปีนน้งสาวแต่เวลาควเสคิดเสมอสมรับคั้งแรกกับคุณแม่วัชสาสิทธิพิบูลและไม่ลูกสาวได้กันสองคน คืออาชัจอดพัสสุดเริืและแอมอมรวณัและแอมอมรวรพัดสั้นคุณพ่ออนุสรเป็นคุณตาที่ใจดีของหลานสาวทั้งสามคนได้แก่ทาราเด็กิงทาราพัดสั้นอารีเด็กหงอาริยาพัดสั้นและพี่ใหม่เด็กหญิงเอวารินเตชนรงคุณพ่ออนุสรสวดพระแก้วอนุสรกับพี่หนิง รายจารยัคเตอร์ไคซีพักสุจเตอร์เมื่อวันที่20พฤศจิกายน2537จนถึงปัจจุบันทั้งคู่ไม่มีโหวตด้วยนคุณพ่อศึกษาระดับประถมและมัธยมต้นที่สมัยรัฐโพรีและศึกษามัธยมปลายที่โรงเรียนสาธิตนาฏศิลป์กรุงเทพก่อนไปศึกษาต่อด้านสถาปนิกงานในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่มีได้เอกผลิตดาชิเด็คโจอาบูซาบักไคและพิพง เดอยอสซาฟ์ฟิลคุณพ่อเริ่มต้นการทำงานเป็นสถาปนิกที่บริษัทองอาจสถาปนิกจำกัดเมื่อปีพศ2 5 2 6บริษัทสถาปนิก49จำกัดเมื่อปี2527จนถึงปี2542และได้ออกมาเปิดบริษัทสถาปนิกของตนเองซึ่งบริษัทแอสแทคจำกัดระหว่างปีพศ2 5 4 3 2 5 6 4 คุณพ่อ,อเป็นอาจารย์พิเศษที่คณะสถาปตัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลายรราัายศรีประทุมและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอนุกรรมการและคณะกรรมการทำงานหลายคณะโดยเฉพาะด้านกฎหมายของสภาสถาบิกและสมาคมสถาบิกสยามในพระบรมราชูป,ปถัมภ์รวมั้งหน่วยงานสถาบันและองค์กรอื่นๆหลายแห่ง ผลง,งานที่สําคัญคือเป็นประธานคณะทํางา,นป,งาน,นประสานงานการตัดสินเพื่อการประกวดแบบแนวความคิดอัอนุสัสถานเตกการไทยทิัติจากคพื่ศิลปินแห่งชาติที่สวัสดิ์ทงานและเป็นสถาปนิกของโครงการโบรณปริติสังขรสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าณรุ่นีสถานประเทศเนมารรวมท,ทั้งมีผลง,งานการออก ของการมุ่งมั่นในการทํางานเป็นสถาปน,นิกคุณพ่ออนุสร์ปวยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ําเหลืองตั้งแต่ปี2560และโลกหลอดเลือดในสมองในปี2564โดยอยู่กับพยาธิสภาพของโรคด้วยจิตใจที่เข้มแข็งคุณพ่อเป็นนักสู้จนวาระสุดท้ายและได้เดินทางด้วยความสุขสงบในคือวันอาทิตยที่1ตุลาคมที่ผ่านมา อบกวะ่าการนี้เกิดมาเป็นลูกพ้อที่สิทธิคแภูมิใจการให้เป็นที่รู้จักมีฐานะแอปลูกอ่านอักษรสถาบันมีกษาเอกนทุกเป็นที่รักของลูกค้ามากมายแอปลูกอาจารย์อนอันอาจารย์ที่โีรแบบของลูกศิษ และสุดท้ายในฐานะแอบลูกพ่อสอนคุณพอ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุดเราสนิทกันมากมากที่สุดเข้ากับพ่อของวิชาเราสนิทกันได้พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอพ่อเป็นคนเดียบในโลกที่อบอุ่นใจได้ยวยว่าติดต่อแอบตลอดเวลานะพนอ,อ,พอกจาหรับพ่อรู้สำคัญว่าต้องใจเนนสมอ ดัคำสอนดูหนังสือที่พ่อใอา่อานเลืากหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบตอนเด็กพ่ออ่านให้แอฟฟังพอโตขึ้นแอฟจบไปอา่านพ่อฟังตอนที่พ่อป่วยแต่พ่อไดยินทุกครั้งแม้พ่อจะเจ็บป่วยพ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ความเห็ด้าใจสามงเล่นโปรที่พ่อเขียวเขียนให้ลูกอา่านตั้งแต่นโตคือจอรลิฟวิลสันดนวน โรกของโซตีและสุดท้ายถูกเจ้าชายน้อยในดิสริ้งซึ่งอัจคอยรัประโยชน์เหมือนที่เราค่ะนั่นก็คือเราจะมองเห็นคัดด้วยใายสิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยลมตาณอาจจะมีความรักกับบุคคนและกอดของพ่อค่ะและช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา まさん。<music>